สวัสดีเจ้า ก.กวางปาแอ่วมาอีกแล้ว ตอนนี้กวางอยู่ตี้วัดพระบาทปางแฟนเจ้า ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ด ตำบลป่าเมี่ยง บ่ไก๋จากบ้านกวางเลย แต่กวางก็ยังบ่เกยมาเจ้า อยู่บนเส้นทางของถนนเจียงใหม่เจียงฮายเจ้า เดี๋ยวจะมาผ่อกั๋นว่าในวัดเป๋นจาใดพ่องเจ้า วัดพระบาทปางแฟน แล้วตรงนี้ก็คือโบสถ์เจ้า เดี๋ยวกวางจะเตียวเข้าไปไหว้บูชาข้างในเจ้า สวยงามมากเจ้า องค์พระประธานตี้เฮากราบไหว้ตะกี้นะเจ้า จื้อว่าพระปลดหนี้เจ้า เดี๋ยวกวางจะเตียวลงไปข้างนอก ซึ่งจะมีรอยพระพุทธบาทหื้อเฮาได้ชมกั๋น เดี๋ยวเตียวไปผ่อกั๋นเจ้า อ๋อ ตรงนี้เป๋นเจดีย์มงคลเทพนิมิต เทพเจ้าเชียงใหม่
เขากำลังทำ
ตรงนี้เป๋นเจดีย์หยังก่อ ก่อน ขอยื้ออ่านจื้อก่อน ตรงนี้นะเจ้า <laughs> จื้อหาย ตรงนี้เป๋นเจดีย์มงคลเทพนิมิตเทพเจ้าเชียงใหม่เจ้า ซึ่งเป๋นตี้ตี้มีรอยพระพุทธบาทอยู่ตรงนี้ แต่เปิ้นก็ก่ำลังปรับปรุงต่อเติมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเฮาจะไปยื้อผ่อรอยพระพุทธบาทก่อนนะเจ้า ต๋ามตี้ดูหรือว่าทราบประวัติมาเจ้า ในรอยพระพุทธบาทเนี่ย เฮาจะหันมีอยู่สี่รอย แต่ความจริงอะจะมีรอยจริงอยู่หนึ่งรอยเจ้า แต่เปิ้นบ่ได้บอกว่าเป๋นรอยไหนตี้เป๋นรอยจริง เพื่อที่จะเป๋นก๋าน เขาฮ้องว่า อนุรักษ์ไว้ บ่หื้อคนเข้ามาทำลาย เหมือนกับเป๋นก๋านล่อลวง บ่หื้อฮู้ว่ารอยไหนเป๋นรอยจริงนะเจ้า อันนี้ก็คือเป๋นรอยพระพุทธบาทลงบนหิน
ไม่เหมือนกันจ้ะ แต่เนื้อผงมวลสารเหมือนกัน แต่กล่องสีแดงเนี่ยจะฝังพลอย พลอยเขาเรียกว่ากินบ่เสี้ยง
หลังจากตี้กวางเข้าไปกราบไหว้ตี้วัดพระพุทธบาทปางแฟนแล้วนะเจ้า ตอนนี้กวางก็ยังอยู่ตี้ปางแฟนเหมือนเดิม แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนาะ ขาเข้าเจียงใหม่เลยมานิดนึงก็จะมีสวนดอกทุ่งมาร์กาเร็ต หื้อมาถ่ายรูปกั๋นเจ้า โดยตอนนี้เป๋นช่วงประมาณก๋างเดือนธันวา นักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะเหมือนกั๋น แต่ไหนๆ เฮาก็มาแล้ว กวางก็จะเข้ามาถ่ายรูปในทุ่งดอกมาร์กาเร็ตนี้เจ้า โดยค่าเข้าชมเนี่ยเจ้า คนใหญ่จะเก็บตี้ 40 บาท เด็กเล็กจะเก็บตี้ 20 บาท แล้วก็พร็อพจะเก็บตี้ 20 บาทเจ้า พร็อพนี่ก็จะน่าจะเป๋นอันตะกร้าดอก ถ้าจะเอาตะกร้าดอกไปขายเพิ่มก็จะเพิ่มแหม 20 บาท คนใหญ่สองคนเจ้า
จ้า เอากล้อง
อ๋อ หรือจ้อง จ้องนี่ก็แม่นกะ
ค่ะ
อ๋อ คือพร็อพนี่คือหนึ่งชิ้น 20 บาท หรือว่า
หนึ่งชิ้น 20 บาท
เอาจ้องบ่ เอาจ้อง เอาจ้อง จัดพอดีเลย กวางจะเอาพร็อพเป๋นจ้องเพิ่มแหมหนึ่งอัน
นะ
กล้วยด่าง ไปไหนก่อนดี ไปไหนเปิ้นก่อนบ่ ตอนนี้กวางก็ถ่ายรูปจ๋นแบบเหน็ดเหนื่อยแล้ว ในแปลงสวนดอกไม้นะเจ้า เปิ้นก็จะมีพร็อพหื้อ อันนี้กวางเช่าพร็อพมา 20 บาทเจ้า แล้วก็ในแปลงเนี่ยก็จะมีจุดถ่ายรูปหลายๆ มุม ตรงนี้ก็จะเป๋นมุมแบบหน้าต่าง มีมุมร่มกลางสายฝนอยู่ตรงนั้นเจ้า แล้วก็นักท่องเที่ยวก่ำลังเข้ามากั๋นเยอะแยะมากมายเลย ในก๋านถ่ายรูปเฮาก็ต้องหามุมตี้แบบคนบ่ติด เพื่อที่จะได้หื้อรูปสวยงามเจ้า แต่ว่าก็บ่เป๋นอุปสรรคปัญหาสำหรับคนที่อยากมาถ่ายรูปกับดอกไม้ สามารถแวะเข้ามาได้เจ้า ถ้าใผได้ผ่านมาทางถนนเชียงใหม่เชียงราย ทางปางแฟนเจ้า ตี้บ้านปางแฟนเข้ามาแวะมาแอ่วมาถ่ายรูปได้เจ้า ปางแฟนการ์เด้น
我在哪儿啊？要不然我在这。
โดยด้านข้างทุ่งดอกมาร์กาเร็ตนี่ก็จะมีร้านกาแฟเจ้า ชื่อร้านปางแฟน Back to Basic เจ้า อันนี้เฮาก็สามารถเดินเข้าไปในร้านได้เลย เพราะว่ามันติดกั๋น เรามาหาเครื่องดื่มเย็นๆ กิ๋นหื้อหายเหนื่อยจากก๋านถ่ายรูปกั๋นดีกว่าเจ้า บรรยากาศก็ร่มรื่นกว้างขวางเจ้า ในเฮาเข้ามาถึงตรงจุดนี้นะเจ้า เปิ้นก็จะหื้อเฮาเลือกว่าเฮาจะเอาตั๋วอักษรอะหยังบนโต๊ะของเฮา แล้วก็ติ๊กเมนูว่าเฮาจะกิ๋นอะหยัง แล้วก็เอาหื้อทางร้าน แล้วร้านเขาก็จะตามไปเสิร์ฟหื้อเฮาเจ้า กอกวางต้องเป็นกอไก่แต่ อันนี้แล้วกั๋นแหละ จับมาละ จองกันหมดแล้ว นี่เฮากำลังจะมาเซาะหาโต๊ะของเจ้า เสียงน้ำตกก็จะดังมากนะคะ จะมานั่งกิ๋นกาแฟข้างน้ำตกเจ้า และจุดเด่นของจุดเช็คอินของปางแฟนคอฟฟี่ ปางแฟน Back to Basic ก็คือสะพานแขวนเจ้า ใผมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ มาแล้วเจ้า กาแฟปางแฟน นี่กวางสั่งกาแฟมิ้นท์มัคคิอาโต้ ดื่มเพื่อความสดชื่น เพราะเหน็ดเหนื่อยกับการถ่ายรูปเจ้า แล้วทั้งหมดนี้ก็คือคลิปบรรยากาศในพื้นที่ของบ้านปางแฟนนะเจ้า โดยวันนี้กวางก็ได้ไปตึงกราบไหว้พระพุทธบาทปางแฟน ไปถ่ายรูปตี้สวนดอกมะกะเรน แล้วก็มากิ๋นเครื่องดื่มเย็นๆ ตี้ปางแฟน Back to Basic เจ้า แล้วถ้าใครสนใจ๋มาแวะแอ่วผ่านมาตางถนนเจียงใหม่เจียงฮายก็สามารถแวะมาแอ่วได้เจ้า แล้ววันนี้ ก.กวาง ปาแอ่วก็ขอลาไปก่อน ไว้ปะกั๋นใหม่โอกาสหน้าเจ้า บ๊ายบาย